สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีต้าไมโครเสมอทุกท่านครับผม คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าโกเบครับ SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC Super XM นะครับ กับทีมงานชอรุ่งโรจน์นะครับขับโดยพี่เอเนาะนะครับ งานตีป่าครับ รอบบ่อพักน้ำครับพี่น้องนะครับ งานช่วงบ่ายแล้วนะครับ นี่มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับพี่เอนะครับ ตีป่ามาไกลแล้วพี่น้องนะครับไกลมากแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะแหวกป่าดงกระถินนะครับ นี่ พิเศษครับพิเศษกว่าเดิมนะครับเพิ่มเติมนะครับ รถไม่มีเสียงแล้วพี่น้องเงียบกริบ นะครับ หลังจากที่ทุบปูนไปแล้วปองปูนนะครับก็ทำกีใหม่นะครับ เงียบกริบนะครับอ้าว จัดให้แล้วครับผม มาอย่างนี้คนขับก็ฝีมืออยู่แล้วเนาะนะครับได้บุ้งกีใหม่นะครับ เงียบกริบนะครับทีนี้ก็ทำงานได้สบายใจแล้วบาดเนี่ยไม่หนวกหูเลยพี่น้องนะครับ เถ้าแก่จัดให้ครับ นี่ วันนี้ไม่ได้มาถ่ายเนาะวันนี้ติดธุระนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมนะครับดูกันยาวๆครับกับงานตีป่าเคลียริ่งนะครับคันบ่อเนาะบ่อพักน้ำกำลังฝ่าดงกระถินไปนะครับ เงียบเลยครับพี่น้องนะครับตีปอกใหม่นะครับ เมื่อกี้ งานละเอียดครับพี่เอ๋ คนขับเนียบ เรื่องความละเอียดเรียบร้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ตีมาตั้งแต่ถังน้ำมันนู่นพี่น้องแต่นู่นนะครับยาวมาแล้วนะครับ วันหนึ่งแล้วเนาะ นี่ใส่เขาแล้วครับ เงียบมาก นะครับ โอ้เงียบจริงครับไม่ได้ยินเสียงบุ้งกี๋เลยครับพี่น้อง อัดแน่นปิ๊กเลยนะครับ ทำงานสบายใจเลยนะครับ รถน้ำเค็มครับ สภาพรถน้ำเค็มเนาะพี่น้อง นี่นะอยู่กับน้ำเค็มนะครับอันนี้ก็น้ำเค็มนะครับ ทำหน้านี้นะครับหน้าร้อนนะครับเนาะช่วงนี้ก็มีฝนนะครับไมโครก็ทำงานยาวๆไปนะครับงานฟาร์มนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ดีกว่าพี่น้อง นี่ โอ้ ไม่มีเสียงบุ้งกี๋เลยครับไม่มีเลย ฟันก็อยู่ครบนะครับงานนี้อยู่ครบแล้วนะครับ ใครอยากรู้อยากเห็นเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับคันนี้นะครับสภาพ เมื่อก่อนในโอ้ดูไม่ได้เลยพี่น้องบุ้งกี๋เนี่ยนะครับ มาตอนนี้คือปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับจัดไป เอาล้มไปครับ จะยาว ดูเทคนิคการตีป่าไปด้วยเนาะนะครับเทคนิคการตีป่าตีต้นกระถินนะครับของพี่เอเนาะนี่ เทคนิค นะครับได้ดูความรู้ด้วยนะครับ ได้ความรู้ด้วยเนาะดูไปนะครับกับคนขับ ฝีมือประสบการณ์นะครับนี่ ต้นกระถินทั้งนั้นครับพี่น้อง นี่ โอ้ล้มแล้ววะเนี่ย ดูครับดูเทคนิคนะครับเวลาล้มนะครับเทคนิคนะครับคนขับเนี่ย นี่ดูครับ นี่ เก็บให้ทุกช็อตครับพี่เอพี่เอระวังเด้อระวังเด้อ ถอยมาครับถอยมา นี่ แดดค่อนข้างร้อนพี่น้องวันนี้นะครับโอ้ ไปครับไป เมื่อเช้าเป็นอะไรนะเจ้ากดเมื่อเช้าเป็นอะไรนะ
น้ำมันไม่เต็มระบบอ่ะไอ้ตายน้ำมันทิ้งจ่ายน้ำทิ้งอ่ะ
เมื่อ เมื่อเช้านี่โอ้มีปัญหาครับเมื่อเช้านี่มีปัญหานิดนึงนะครับเมื่อเช้านี่ถ่ายน้ำมันออกเนาะ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับช่างมาทำให้ใหม่เนาะเดินน้ำมันแยกให้ใหม่นะครับ กลับมาติดทำงานเหมือนเดิมนะครับเกือบไม่ได้ทำงานครับพี่น้องเมื่อเช้านี่ ดีที่ช่างอยู่นะครับ เอาลุยต่อครับ โอ้ บุ้งกี๋นี่เงียบครับลีเนาะ เงียบมากเงียบมาก ดูครับเนี่ยกระถิน ถ้าต้นเท่านี้ล้มง่ายอยู่ครับพี่น้องนะครับแต่ถ้าว่าต้นเล็กๆเนี่ยโอ้ ยากครับคนขับบอก ฟันมันห่างนะครับ พอล้มเนี่ยมันไม่มันไม่ออกนะครับแต่ต้นเท่านี้พอดีสวยครับ ผีบอกนะต้นเท่านี้พอดีเคลียร์ริ่งง่ายนะครับถ้าต้นแบบนี้นะนี่ บันท้าย เมื่อเช้านี้ก็เข้ามาเติมน้ำมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กับทีมงานชอรุ่งโรจน์นะครับสนใจติดต่องานได้พี่น้องนะครับ เขตแถวสุราษฎร์เรานะครับ เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับแปด เก้า สาม แปด เก้า สองนะครับสาม หก ศูนย์ สามนะครับ งานบ่อกุ้งนะครับงานปาล์มงานอะไรได้หมดครับพี่น้อง คนขับมากประสบการณ์นะครับ นี่ยาวๆไปครับ ละเอียดแน่นอน นะครับนี่ชื่อครับ เท่เลย โอ้ต้นกระถินเนี่ยมีแต่ต้นกระถินสวยๆเลยเนี่ย โอ้ถ้าเอาไปทำไอ้พวกแปลงผักเนี่ยได้สบายเลยพี่น้องนะครับต้นยาวที่สวยเลยนะครับเนี่ย นี่ ล้มแล้ว ทำให้มันโล่งเนาะนะครับ ยาวๆไปยาวๆไป พี่น้อง วาด วันนี้ต้องอยู่ครับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ไม่อยู่เนาะนะครับติดธุระ ไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ดเลยนะครับ นานๆทีเจอครั้งนะครับกับพี่เอ๋นะครับก็อย่าลืมนะพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าเมคโครสเมิง Excavator นะครับทางช่อง YouTube นะครับหรือจะเป็นทางเพจนะครับต้าเมคโครสเมิง Truck and Excavator นะครับผมนะครับหรือเป็นทาง TikTok ครับต้าเมคโครสเมืองนะครับกดติดตามได้เลยนะพี่น้องนะนะครับ ชมคลิปสวยๆงามๆนะครับเนาะ โกเบครับ kobelco นะครับ รุ่นแปด ฝ่าไปให้รอดครับเนี่ยดงกระถินนะครับต้นกระถินเยอะเลยนะครับ ค่อยๆขยับไปครับค่อยๆขยับค่อยๆขยับไป เนี่ยครับ พอดีฟันเลยพี่น้องนะครับต้นเท่านี้เนาะพอดีเลยนะครับ นี่พอดีเลยพี่น้องเนี่ยลมปุ๊บ ฟัดมานะครับเนี่ย โอ้อากาศค่อนข้างร้อนครับพี่น้องนะครับร้อนมากเลยนะครับ กวาด โอ้ มดก็ค่อนข้างเยอะนะพี่น้องเนาะ เอา ยาวๆไปครับ เคลียร์ริ่งขันบ่อที่ป่าเนาะผาดงกระถินนะครับเหลืออีกระยะทางเกือบห้าร้อยเมตรครับพี่น้องนะครับยาวๆไปนะครับเป็นบ่อพักน้ำนะครับ บุ้งกีเงียบกริบเลยนะครับใช้คำว่าเงียบกริบนะครับได้ใหม่เนาะ ได้ใหม่เลยนะครับเถ้าแก่พร้อมจัดการให้เลยนะครับ นี่ ลมระเลนานาดครับจัดให้หมด ควัดขึ้นนะครับนี่ เตียนหมดแน่นอนครับพี่น้อง ยาว โอ้ พี่น้องนะครับเดี๋ยวต้องขอปล่อยพี่เอลุยก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ ไม่ไหวครับแดดร้อนเกินครับพี่น้องนะครับ ร้อนร้อนใช้คำว่าร้อนมากนะครับ โอ้ ร้อนร้อนร้อนนะครับ ติดน้ำทะเลครับพี่น้องนะครับเนี่ย เนี่ยครับเหลืออีกประมาณสามร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยพี่น้องประมาณนี้นะครับเนี่ย ตีจนรอบรอบเลยนะพี่น้องพื้นที่นี่รอบเลยนะครับ ตอนนี้กำลังได้ครึ่งทางแล้วนะครับผ่านมาครึ่งทางแล้ว แต่ช่วงนี้ต้นกระถินก็เยอะจังนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับ เยอะมากเส้นนี้ทั้งแผงครับ เอา นะพี่น้องนะนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าเมคโครสเมือง Excavator ด้วยนะพี่น้องเด้อ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องนะครับกับทีมงานชอรุ่งโรจน์นะครับ สนใจติดต่อนะครับพื้นที่สุราษฎร์เนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สองนะครับ สาม หก ศูนย์ สามนะครับยินดีให้บริการนะครับกับงานขุดนะครับ งานขุดงานเคลียร์ริ่งงานตีป่านะครับ งานขุดโคกหนองนาบอกมาเลยครับพี่น้องจัดให้ได้หมดนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ